ลิเวอร์พูลนะครับกำลังปวดหัวแล้วก็วุ่นวายกับดีลของโรเมโอ ลาเวียเป็นอย่างมากแต่ว่าหลายคนเองก็ตั้งข้อสงสัยแล้วก็มีแฟนบอลลิเวอร์พูลบางส่วนบางจำนวนเริ่มพูดกันออกมาแล้วว่าในเมื่อถ้ามันยากลำบากยิ่งนักเซาท์แฮมป์ตันต้องการได้เงินจำนวนที่ตัวเองต้องการขณะเดียวกันลิเวอร์พูลก็ต้องการจ่ายตามที่ตัวเองคิดเอาไว้เหมือนกันในเมื่อถ้าวัตถุประสงค์มันไม่ตรงกันแบบนี้นะครับก็ควรที่จะไปหานักเตะรายอื่นหรือเปล่าเหตุผลที่แฟนๆคิดกันแบบนี้เป็นเพราะว่าเวลามันไม่เหลือสักเท่าไหร่แล้วในสัปดาห์หน้าพรีเมียร์ลีกก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วลิเวอร์พูลมีปัญหาในเรื่องของมิดฟิลด์ตัวรับเป็นอย่างมากลิเวอร์พูลเองมองไปที่โรเมโอ ลาเวียแต่ทางเซาท์แฮมป์ตันมองว่าถ้าอยากได้ต้องจ่ายห้าสิบล้านปอนด์ทางฝั่งเซาท์แฮมป์ตันเป็นคนออกมาเฉลยเองว่าเพราะอะไรถึงต้องการแล้วก็ยืนหยัดในจำนวนเงินที่ตัวเองอยากจะได้ที่ห้าสิบล้านปอนด์แบบนี้ฟิลพาร์สันนะครับ ซี อี โอ ของทางสโมสรเซาท์แฮมป์ตันเป็นคนออกมาเปิดเผยด้วยตัวเองเลยว่าทางสโมสรเองไม่ได้เร่งรีบในเรื่องของการขายนักเตะและเขาก็คิดว่าตัวนักเตะที่อยู่กับเขาในปัจจุบันครับนั่นก็หมายถึงโรเมโอ ลาเวียมีคุณค่ามากพอกับราคาเท่านี้เพราะว่าตอนนี้เองสโมสรก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมายในเรื่องของศักยภาพของทีมตอนนี้ทีมก็มีผู้เล่นดาวรุ่งผู้เล่นชั้นนำในทีมต่างๆมากมายอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรในการที่จะเก็บเอาไว้เพื่อใช้งานของตัวเองเพราะว่าทีมเองก็ต้องการผลงานที่ดีเช่นเดียวกันไม่ใช่ว่าจะขายแต่นักเตะอย่างไรก็ตามเซาท์แฮมป์ตันมองตัวเองเอาไว้ว่านักเตะที่ตัวเองมีอยู่ถึงแม้ว่าจะขายออกไปมันจะต้องเป็นการสร้างบรรทัดฐานเหมือนกันเด็กที่มาจากสโมสรเซาท์แฮมป์ตันนะจะมีความสามารถมากเพียงพอแล้วก็จะต้องมีคุณภาพและสามารถที่จะขายได้ในราคาที่สูงตอนนี้เองทีมก็พยายามที่จะพัฒนาผู้เล่นต่างๆมากมายเพื่อที่จะกลับไปอยู่ในจุดที่ตัวเองอยากจะได้อยู่เหมือนกันนักเตะที่จะย้ายเข้าสู่สโมสรที่เป็น top four top six ของอังกฤษเนี่ยมันจะทำในราคาถูกๆแบบที่ผ่านมาไม่ได้เป็นอันขาดตอนนี้เขาเองก็พยายามจะมองว่าศักดิ์ศรีและสโมสรของเซาท์แฮมป์ตันแม้ว่าจะตกชั้นแต่ก็ยังเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมถ้าหากลิเวอร์พูลอยากจะได้จริงๆจากการเสนอข้อเสนอมาแล้วสองครั้งก็ควรจะต้องดูตามที่เซาท์แฮมป์ตันต้องการที่จะอยากได้ด้วยเช่นเดียวกันเมื่อเป็นเช่นนี้ถ้าหาก ซี อี โอ ของเซาท์แฮมป์ตันพูดมาแบบนี้ผมเชื่อว่าแม้ว่าเขาจะเก็บนักเตะเอาไว้ในการที่จะไม่ได้ส่งลงเล่นในศึกแชมเปี้ยนชิพนัดแรกมันอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีก็จริงแต่ในมุมนึงนะครับก็อาจจะมองไปถึงสโมสรลิเวอร์พูลเช่นเดียวกันว่าถ้าคิดว่าโรเมโอ ลาเวียสำคัญ กับทีมจริงๆก็ควรที่จะต้องถกและคุยกันภายในกันแล้วล่ะครับว่าจะเอาอย่างไรอุตส่าห์ลงทุนซื้ออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มาแล้วซื้อโดเมนิกโซบอสไลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วและดูเหมือนว่าทีมกำลังจะลงตัวอยู่แล้วแต่ถ้าหากมันมีช่องว่างเกิดขึ้นมีเงินที่ได้จากการขายนักเตะออกไปก็น่าจะมาแบ่งจ่ายแล้วก็อุดรอยรั่วตรงนี้ให้ได้ประสบความสำเร็จและทำให้ทีมของเจอร์เก้นคล็อปมีประสิทธิภาพบางทีนะครับจุดนี้มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจากทางเซาท์แฮมป์ตันเพียงทีมเดียวมันก็กลับมามองที่ตัวเองเหมือนกันว่าทีมพร้อมที่จะจ่ายจริงหรือเปล่าถ้าหากอยากได้จริงๆควรจะแสดงออกมาในเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดมิเช่นนั้นแล้วนะครับผลกระทบมันอาจจะรุนแรงกว่าที่คาดการเอาไว้แล้วบางทีมันก็อาจจะใช้คำว่าน่าเสียดายที่ไม่กล้าลงทุนอีกนิดเดียวอาจจะกลายเป็นเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายก็เป็นไปได้กองหน้ามีพร้อมแล้วมิดฟิลด์บางส่วนเสริมเข้ามาแล้วอย่าทำให้เรื่องเล็กน้อยนะครับกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยยังไงก็คอยติดตามดูนะครับว่าในดีลของมิดฟิลด์ตัวรับจะจบกับโรเมโอ ลาเวียหรือเปล่าหรืออาจจะมีปาฏิหาริย์แล้วก็มีเรื่องราวที่เซอร์ไพรส์เกิดขึ้นมันก็เป็นไปได้ทั้งหมดแต่ตอนนี้ขอความชัดเจนเพราะว่าเวลามันไม่เหลือแล้วนะครับ